โอเค ไปเจอกัน 8095 จะดูโฆษณากดสีม่วงนะ เราได้คะแนนได้ของรางวัลนะ ไปเล่นกันเลย เอาไปไหนเราช็อกโกแลตเรา เนี่ยถ้ามีอย่างนี้แปลว่าต้องสีเขียว 35 ครั้ง ชมพู 45 ครั้ง สีฟ้า 50 สีส้ม 40 มันถึงจะทะลุออกมา โอ้ แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะเลยเด้50 15 20 แล้วก็ระเบิดอีก โอ้ เราต้องเคลียร์ระเบิดไปอีก อุ้ย อันนี้หินมากนะวันนี้ เพเดเพเด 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 เพเด เด ไปเลย ปุ๊บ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 ไปเลย ไปเลย ไปเลย ยังไงสิ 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 ไม่มีประโยชน์เลย เราทำอะไรได้ เวเวเว เวเวเวแต่มูฟเมนต์เรามีแค่นี้ เราจะไปเปิดพวกนี้ได้ไงเนี่ย ฉันคิดว่า อุ้ย เขาให้พวกนี้ระเบิดมันจะระเบิดเราแล้วเหรอ ฮ่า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  เฮ้ยทองที่เรามี ปุ่ม ปุ่ม โอกาสเป็นของเราแล้ว ปุ่มปุ่มปุ่ม ปุ่ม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 ไปเลย โอ้ย โอ้ย ระเบิดเป็นไงบ้างอันนี้ อันนี้มันจะไปทำอะไรอ่ะ นี่เหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย งงเนาะเกมแมทเนี้ย อ๋อนี่ไป ไป ไป ได้อันเดียว โอ๊ย ไม่มีประโยชน์ซ้ำ ไปจะไปจะไปจะไป สีส้มไม่มีนะ แต่ชมพูเขียวม่วงน้ำเงิน เขียวเราจะไปทำลายมันยังไงอ่ะเนี่ย ชมพูได้นะ ทุบเลยนะ แป้ง คือตอนนี้งงๆ พูดไม่ออก เขียวไป อุ้ยได้แล้ว เหลือสีฟ้า แป้ง ไปเลย แล้วยังไง แล้วยังไง อันนี้มันต้องมาตรงนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ ยังไง เอาสีส้มเหรอ มันจะต้องแบบอย่างงี้มั้ง ทุบไปเลยนะ ปุ่ม วิ อ๋อ ถ้าเป็นสีนี้มันจะได้ทันทีเลย <laughs> นี่ไงสีส้มเราก็จะได้อีกอันหนึ่งปุ๊บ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  เอาอีกอย่างอีกแบตเตอรี่ มันต้องลงมาตรงนี้ ทุบไปเลย ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ทุบไปอีก แต่ความจริงเรามีอันนั้นอยู่นะ เรามีอะไรอ่ะ ฮึบ ติลองดูสิ มันได้ไหม 10 อันได้ไหม แต่มันมีตัวช่วยอยู่นะ ใช่ไหม เอาได้เสย ชนะแบบไม่รู้ตัว งง งงมากแม่ ไป จะไปรับลูกแล้ว ลูกเลิกเรียนแล้ว หลานก็โทรมา แป๊บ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 ไปใครไปเล่นต่อ แป๊บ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 พยายามให้เร็วที่สุดจะได้แบบ <laughs> ได้แถวเดียว ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ไข่ละ โอ้ย 3 นาที ตายลูกสาวก็รอ ฟืบ ฟืบ 8096 เจอกันที่ 8096 นะจ๊ะ ไปดูซิได้รางวัลอะไร